สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมจะมา อาสอนหรือให้ความรู้เล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับระบบโซลาร์เซลล์อ่าก็คือวันนี้จะมีลูกค้านะครับมารับสินค้าที่ที่บ้านที่ห้องของผมนะครับ ก็คือลูกค้าสั่งชุดแบตเตอรี่ ยี่สิบสี่ โวลต์อ่าสองร้อย แอมป์ไป แล้วก็รวมถึงระบบชาร์จและ inverter ด้วยเอาไปแบบว่าไปนอนสวนนะครับ พอดีแกทำโคกหนองนาเนาะแล้วก็ไม่มีไฟฟ้าใช้ก็คือสั่งชุดระบบโซลาร์เซลล์จากผม ก็เป็นชุดกึ่งสำเร็จรูปเอาไปเสียบแล้วก็ ใช้งานได้เลยคือเสียบแผงโซลาร์เซลล์เอาเอาแผงชาร์จกับแผง อ่า inverter ไปติดตั้งกับผนังเนาะแล้วก็เสียบแผงโซลาร์เซลล์ สายไฟจากแผงโซลาร์เซลล์เข้ามาเสียบแบตเตอรี่ คือใช้งานได้เลยไม่ต้องเดินสายไฟอะไรให้ยุ่งยากนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็เดี๋ยวจะอธิบายให้คุณลุงเข้าใจด้วยคุณลุงมารับของที่บ้านของผม แล้วก็จะถ่ายคลิปคลิปนี้ให้เป็นความรู้กับเพื่อนๆที่ชมคลิปของผมอยู่ให้แฟนคลับในช่อง YouTube คำรณสวัสดีได้ความรู้ไปไม่มากก็น้อยโอเคเพื่อไม่ให้การเสียเวลาเดี๋ยวไปรับชมคลิปกันเลยครับอ่ะอันนี้อาจจะอธิบายให้คุณลุง ใช้งานนะครับใช้งานยังไงก็อันนี้เป็นแบตยี่สิบสี่โวลต์
ครับ อืม
สองร้อยแอมป์ก็เราสามารถดูเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่ได้กดตรงนี้อันนี้ก็แบตสักประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
เห็นไหมสีแดงๆ
สี่ขีดนะอ่า
ครับผมก็ มันก็จะมีขั้วบวกขั้วลบเหมือนแบตเตอรี่ทั่วไปอันนี้สีแดงคือขั้วบวกสีดำคือขั้วลบเหมือนแบตเตอรี่รถยนต์เรานี่นะครับ
ครับ
ง่ายๆเลยแล้วก็อันนี้ช่องนี้คือช่องต่อต่อกับอะแดปเตอร์ตัวนี้เพื่อชาร์จกับไฟบ้านวิธีต่อต่อยังไงก็ง่ายๆถ่ายยาวไปเลยนะครับ อันเนี้ยมันก็จะมีขั้วของมันไม่ผิดขั้วแน่นอนไฟดีซีห้ามผิดขั้วบวกต้องเป็นบวกลบก็เป็นลบไม่งั้นพัง
อืมอืม อืม
ฉะนั้นอันนี้มันมีขั้วอยู่แล้วป้องกันลุงเสียบผิดลุงก็ถ้าถ้ามันผิดมันจะไม่เข้าเห็นไหมเนี่ย
อืม
เนี่ยยังไงมันต้องถูกขั้วแน่นอนอ่ะถ้าสมมติขั้วแล้วมันก็ดันเข้าไปได้แล้วลุงก็หมุน เนี่ยมันก็ดึงไม่ออกแล้ว
ความความจริงตอนนี้ถ้าผมชาร์จแต่เอาไฟบ้านชาร์จอย่างเดียวผมก็ยังไม่จำเป็นโซลาร์เซลล์แผงก็ยังไม่จำเป็น
อีก ต้องใช้แผงถูก ก็ยังไม่จำเป็นลุงก็เอาไปใช้ได้เลยแสงสว่างชาร์จมือถือพัดลม
อ่า
ได้สบายเลยเนี่ยไปหุงข้าวยังได้หม้อข้าวไม่ใหญ่มาก
ใช่
อ่ะก็อันนี้ก็ชาร์จกับเต้ารับไฟบ้านธรรมดาเนี่ย
ครับผมครับอ่า
อ่ะแล้วก็กด มันก็จะมีพัดลมทำงานสองตัวถ้าเกิดว่าแบตเตอรี่เต็มเนี่ยไอตัวนี้ก็จะขึ้นสีเขียวแต่นี้ยังไม่เต็มแล้วมันยังขึ้นสีแดงอยู่ก็ปล่อยให้มันชาร์จไปเรื่อยๆ
ครับผม ครับ
น่าจะนานอยู่ถ้าใช้ตัวนี้ชาร์จน่าจะเป็นสิบชั่วโมงแต่ถ้าแผงโซลาร์เซลล์มันจะชาร์จเร็วกว่า
ติดอันนั้นให้ผมป่ะเขาเรียกอะไรวะไอไออะไรวะ
เบเกอร์
ไม่ใช่ไอตัวควบคุมไฟชาร์จเข้าแบตเตอรี่อะ
ติดสิอยู่ในนี้
เอ็ม พี พี ที เหรอ
นี่ เอ็ม พี พี ที อยู่นี่
และไอเอเออ
บีเอ็มเอส อยู่ในนี้บีเอ็มเอส
บีเอ็มเอส
อยู่ในนี้เดี๋ยวมันจะตัดเองแล้วตัวนี้มันเต็มมันก็ตัด
อืมอืม
แต่ฉะนั้นเรา เราต้องช่วย บี เอ็ม เอส ด้วยเพราะมันอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์เนาะใช้ไปนานๆแล้วมันจะเสื่อมหรืออะไรก็ไม่รู้เราต้องมีความรู้ไว้บ้างสมมติว่ามันขึ้นเขียวปุ๊บเราก็ถอดออกเลย
ถอดไปเลยโอเค
ใช่แต่นี้มันก็ตัดระดับหนึ่งแรงดันมันถึงมันก็ตัด บี เอ็ม เอส มันก็ตัดถ้าเกิน
ถ้าคือถ้าไฟเขียวก็ถอดใช่ไหมอ่าโอเค
ใช้เขียวก็ถอดแต่นานแน่นอนเป็นสิบชั่วโมงอ่ะแต่นี้ผมก็ชาร์จไฟทั้งไฟบ้านให้ลุงชาร์จกับแผงโซลาร์เซลล์ให้ลุงระหว่างที่รอลุงมาเนี่ยผมก็ลองสารพัดจะลองอ่ะ <laughs> ถ้าถ้ามันเกิดอะไรขึ้นผมต้องเห็นก่อนแล้วล่ะ
โอเค
โอเคนะอันนี้คือชาร์จกับไฟบ้านอันนี้จบนะครับ
ครับผมครับครับ
อ่าก็จบไปอันนี้ก็ปิดเดี๋ยวใส่กล่อง เวลาถอดก็หมุนออกแล้วก็ดึง
อืม
เนี่ยมีรูของมัน
อ่ายังไงลุงไม่
มีล็อกของมัน
ลุงไม่ผิดแน่นอน
อ่าอ่ามันมีมันมีรูเล็ก
กันกันผิดอ่านี่จบ แบตเตอรี่ก็ส่วนอันนี้ก็คือชาร์จกับ อ่า ยู เอส บี ทั่วไปลุงก็เสียบชาร์จได้เลยปกติโทรศัพท์เนี่ย
ๆอ่าโทรศัพท์
iPhone iPhone เอาหัวมาแต่มันไม่เป็น Type C นะ
อืม
อ่ะเนี่ยแล้วก็เอาไปเสียบกับตูดมือถือ
ครับ
นะครับส่วนอันนี้อีกช่องหนึ่งเป็นแจ็ค
อ่า
ดี ซี ก็เอาไว้ใช้ต่อกับพัดลมหรือหลอดไฟที่เป็น ดี ซี ไม่ต้องใช้ก็ได้เนี่ยเพราะมันทำมาเสริมเฉยๆใช้กับสิบสองโวลต์ไม่ได้นะเพราะแบตมันเป็นแบตยี่สิบสี่โวลต์ถ้าใช้กับสิบสองโวลต์เครื่องอุปกรณ์ไฟฟ้าสิบสองโวลต์พังเลยนะ
ต้องใช้ยี่สิบสี่โวลต์
ลุงลุงต้องเข้าใจว่าแบตลุงเป็นยี่สิบสี่โวลต์จะใช้สิบสองไม่ได้ นะครับ อ่ะถาม
อ่าเดี๋ยวถามอ้าวไอ้เรื่องสิบสองยี่สิบสี่โวลต์ใช่ไหม
อ่าอ่า
โอ้แต่ถ้ามันออกนี่คือออกสองร้อยยี่สิบแล้ว
ถูก
เพราะฉะนั้นถ้าถ้าผมจะเอาเปิดพัดลมสองร้อยยี่สิบ
ลุงต่อนี่
เสียบนี่
อ่าเดี๋ยวจะจะไล่ไปเรื่อยๆให้ให้ลุงใช้ไปเรื่อยๆเป็นทีละ step step ไปเลย
อ่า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 โอเคโอเคข้าม ข้ามข้ามข้ามอืม
อันนี้แบตเตอรี่นี่เข้าใจนะ
เข้าใจเข้าใจ
แล้วข้อห้ามข้อห้ามก่อนการใช้แบตเตอรี่ลิเธียมหรือ ทุกชนิด ใช้ใช้ใช้ให้ระมัดระวังข้อที่หนึ่งห้ามชาร์จเกินห้ามชาร์จเกินนี่คืออะไรห้ามไปเอาที่ชาร์จที่อื่นนอกจากเหนือของผม
อืม
หรือหรือแบบคิดว่ามันชาร์จช้าอยากจะหาที่ชาร์จเร็วๆแบตเตอรี่มันจะเสื่อมเร็ว
แล้วที่ถ้าที่ชาร์จฝากทางอ่ะ
สั่งที่ผมได้เลย
ได้เลยใช่ไหม
ต่อไปถ้ามีแผงโซลาร์เซลล์แล้วพี่จะลืมตัวนี้เลย เพราะนี่มันจะชาร์จเร็วกว่าอันนี้ไปให้เสริมเฉยๆอ่ะแล้วก็ไอ้ตัวเนี้ยผมก็จำกัดไว้แล้วว่ามันแผงโซลาร์เซลล์แค่สองแผงเนี่ยแรงดันมันไม่ได้สูงอะไรมากฉะนั้นมันชาร์จอันนี้เพียงพอแล้วถ้ากรณีที่ลุงไปเพิ่มแผงขนาดไปอีกขนาดไปอีกเนี่ยแบตมันก็จะรองรับไม่ไหว
อ๋อ ค่ะ อืม
แค่นี้สองแผงเพียงพอนะครับคุณลุงถ้าคุณลุงเพิ่มแบตหรือเพิ่มในอนาคต
อืม
อย่างเงี้ยโอเคเพิ่มแผงได้ นะครับเพื่อเพื่อถนอมแบตเตอรี่ไม่ให้มันเสื่อมเร็วข้อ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 แรกนะข้อที่สองก็คือห้ามใช้เกินใช้เกินในที่นี้ไปใช้กับเตาอบใช้กับเตารีดหลายๆเครื่องอย่างเงี้ยเครื่องใช้ไฟฟ้าหนักๆอ่ะ
เครื่องทำน้ำอุ่นเงี้ย
เรา ถูกเครื่องน้ำอุ่นอย่างเงี้ยไม่ได้
เฮ้ยจำไว้ด้วยนะ
เข้าใจ
เพราะว่าเรายังระบบระบบเล็กๆอยู่ถามว่าใช้ได้ไหมใช้ได้แล้วมันก็จะดึงวูบแบตหมดเลยแล้วมันก็จะเสื่อมเร็ว อันนี้ผมอยากให้คุณลุงใช้ได้นานๆ
ครับครับ
ใช่ไหมครับ
ครับ
อ่าอันนี้คือข้อห้ามข้อที่สองอย่าใช้เกิน ข้อที่สาม อย่าทำให้ขั้วบวกขั้วลบเนี่ยมันช็อตกัน
อืม
พยายามต่อดูดีๆก็คือ แดงต้องเป็นบวกดำต้องเป็นลบแล้วก็อย่าให้มัน spark กันเหมือนแบตเตอรี่ spark กันก็ มันไม่พังหรอกแต่มันจะละลายเลยอะพวกขั้วแบตเพราะแอมป์มันสูง อันนี้สามข้อที่ผมห้ามไว้
ห้ามห้ามมาชนกัน
แต่เวลาต่อบอกแกด้วยมันจะเวลาแหย่เข้าไปมันจะมันจะช็อตหน่อยนึง
อ่าเดี๋ยวผมจะบอกก็ต่อไปวิธีติดตั้งเนาะลุงก็เอาตัวเนี้ยไปติดตั้ง กับผนังหรืออะไรก็ได้ผมจะให้ตัวนี้ไป ถ้าเกิดว่าเป็นปูนลุงก็ยึดที่ปูนเนาะแต่ถ้าเกิดว่าเป็นผนังเนี่ยลุงใช้เนี่ยฉากเนี่ยล็อกไอ้นี้ก่อนเนี่ย นึกภาพไหมน็อตเนิร์ดให้ไปหมดแล้ว
อืมเข้าใจ
เนี่ยอย่างเงี้ยล็อกแล้วก็เอาอันนี้ไปล็อกกับ
โอเค
ผนังบ้านเราสี่ตัวสี่มุม อันนี้มันก็อยู่กับผนังเราหรือลุงจะติดแบบอื่นก็ได้
วางไว้เฉย
วางไว้เฉยก็ได้แต่ระวังเรื่องระวังเรื่องมดนะลุงมด
น้ำ น้ำ
อ่าพวกแมลงอะไรเงี้ยเข้าไปตรงเนี้ยมันพังมันระบบระบบอิเล็กทรอนิกส์นกหนูจิ้งจก
หนู หนูบานเลย
ใช่นกหนูจิ้งจกเข้าไม่ได้พังเลยไปเยี่ยวไปฉี่ใส่ไป ไข่ไปนู่นนี่ใช่
หาอะไรครอบก็ยิ่งก็ดีค่ะ
บางคนหามุ้งเล็กๆครอบไว้หน่อยก็ได้ที่เป็นตะข่ายหรืออะไรเงี้ยครับ
ต้องเอาฝาชีครอบมั้ง
เพราะว่าพังระบบอิเล็กทรอนิกส์
อืมฝาชีมีครอบอืมมีกลม
มดก็ไม่ได้นะลุง เนี่ย
ๆซื้อกล่องกล่องพลาสติกสักกล่อง
อันตราย แต่แต่ต้องมีที่ระบายความร้อนให้มันนะอย่าจะไปไปไปอบให้มันอยู่ในกล่องเลยไม่ได้เพราะมันเดี๋ยวมันจะร้อนเวลามันทำงาน
อ๋อไม่ได้
โอเคนะพอพอเรายึดตรงนี้เสร็จแล้วอันดับแรกเลยต่อชุดนี้กับแผงโซลาร์เซลล์ก่อนก็คืออันนี้แดง ดำใช่ไหมแดงก็ไปที่ขั้วบวก
อืม
แล้วก็หมุน ง่ายๆลุงทำได้แน่นอนแน่นๆแน่นที่สุดเท่าที่จะแน่นได้แต่ห้ามแตก เพราะไฟ ดี ซี มันกระแสมันสูงเราต้องแน่น ต่อไปขั้วลบขั้วสุดท้ายเนี่ยมันจะ spark นิดนึงลุงก็ไม่ต้องตกใจนะมันเป็นเรื่องปกติ เนี่ยแค่เนี้ยแล้วก็หมุนเข้าไป
อืม
ให้แน่นที่สุดอ่าแค่นี้เองตอนนี้แบตตัวนี้มันก็จ่ายมาที่ตรงนี้แหละ จ่ายไฟมาที่ชุดนี้ อันนี้ใช่ไหมลุงลุงก็จะเห็นตัวนี้ที่ชุดชาร์จ เอ็ม พี พีที
อ่า
เนี่ยมันรองรับทั้งระบบ สิบสอง โวลต์ยัน สี่สิบแปด โวลต์นะต่อไปอนาคตลุงอยากเพิ่มถ้ามันไม่โดน หนูแมลงสาบอะไรจิ้งจกทำให้พังนะมันจะอยู่กับเราไปนานๆแล้วลุงก็จะเปลี่ยนแบตเพิ่มอะไรได้เลยตอนนี้เรายังไม่มีแผงโซลาร์เซลล์เข้ามาเนาะมันก็จะขึ้นเป็นรูปพระจันทร์เนี่ยลุงเห็นใช่ไหม
อืมอืมตรงเนี้ยอืมเดี๋ยวเดี๋ยว
อ่า อันนี้ก็สำคัญเพราะเราต้องดูจอเป็น
ใช่ตั้งตั้งชาร์จตั้งอะไรให้ผมหมดไหม
อ่า ตั้งผมให้ผมตั้งให้หมดแล้วลุงไม่ต้องทำอะไรไปเสียบสายอย่างเดียว
โอเค รูปพระจันทร์อ่ารูปพระจันทร์
เนี่ยเห็นไหมเป็นรูปพระจันทร์เนี่ย
ไม่มีแผงอืม
ไม่มีไม่มีแผงเข้ามาไม่มีไฟจากแผงเข้ามาแสดงว่าเออตอนกลางคืนตอนเย็นตอน ไม่มีแดดเนี่ยมันก็จะขึ้นแบบเนี้ย
อืม
อันนี้ผมยังไม่ต่อแผงเข้ามานะโอเคก็เนี่ยมันก็วัดอุณหภูมิของแบตเนาะสามสิบสี่องศาแล้วก็ตรงนี้มันก็คือแรงดันของแบตเดี๋ยวมันจะขยับเพื่อเนี่ยยี่สิบเจ็ดจุดหกโวลต์แบตเตอรี่มีประมาณ
อืม
แปดสิบสองเปอร์เซ็นต์ ยังไม่เต็มร้อย
อืม อืม
ดูแค่นั้นเองแต่ฝั่งแผงเนี่ยมันยังไม่มีอะไรมา
ใช่
อ่ะฝั่งโหลดนี่ไม่มียังไม่มีอะไรมาก็ยังมันก็ไม่ขึ้นอะไรมันขึ้นเฉพาะแบตอันนี้มันจะเหมือนการล้อกันกรณีที่มันมองตัวนี้มันเล็กเนาะลุงก็มามองตรงนี้เอาก็แรงดันแบตเตอรี่อยู่ที่
ไม่มีอ่า โอเค อืม
ยี่สิบเจ็ดจุดสี่ นะครับแล้วก็ แบตอยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ มันจะ อ่าเลื่อมๆกันนิดนึงมันจะไม่ตรงกันซะทีเดียวกับอันนี้กันเนี้ยเนาะ
อืม
อันนี้เอามาเสริมตัวนี้อีกกรณีลุงมองไม่เห็น
ยี่ยี่สิบเจ็ดจุดสี่
ผมตั้งให้ชาร์จเต็มที่มันจะได้ยี่สิบเก้า
อ๋อหมายความว่า
ยี่สิบเก้ามันจะตัดอันนี้มันจะไม่ชาร์จแล้ว
อืมอืมยี่สิบเก้ายี่สิบเก้าสูงสุด
อ่า ใช่ก็คือแต่มันสูงสุดยี่สิบเก้าจุดสี่จุดห้าประมาณจุดสี่ก็ไม่ให้ไปให้ถึงแล้วเผื่อๆไว้หน่อย
อืม ครับ
อ่าแค่ยี่สิบเก้าพอ ก็นี้มันก็ยังไม่เต็มก็อยู่ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อ่า แค่นี้ถามตรงไหนไหมครับเราถึงตรงนี้แล้ว
ไอ้ฟ้าไอ้ฟ้าผ่านี่ใช่ไหม
อ่าเดี๋ยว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 ผมจะอธิบายต่อไปฟ้าผ่า โอเคนะอ่า
โอเค
พอพอต่อแบตแล้วเนาะไอ้ฟ้าผ่าพูดถึงฟ้าผ่าก่อนเลยฟ้าผ่าเนี่ยผมต่อสายมาให้หมดแล้วก็พลิกดูข้างหลัง terminal อันนี้คือฟ้าผ่าผมให้พายลง
เอา
ผมให้สาย สายไฟอันนี้ไปประมาณ ห้าเมตรสายสายกาวหรือสายสีเขียวเนี่ย
จำไว้นะนี่นะ
ลุงลุงก็เอาอันเนี้ย
ฟ้าผ่า
จ้ำกับอันนี้นะฝั่งนี้นะฝ่งเขียวนะ
ครับผัม
ล่ามไปไปหาลงดินจ้ำฝั่งนี้นะอย่าจ้ำอันนี้นะเนี่ยที่มันยังยังว่างอยู่เนี่ย
จำตัวนี้นะ เออ อ่าสายเขียวโอเคอ๋อนั้นเต็มแล้วโอเค
แกะลองจำให้แกดิ
อ่ะ
แกะ
รู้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 
หนูรู้ใช่ไหมคะ
อ่าแล้วก็ปะ
ดูยูทูบ เยอะ
ปลายสายปลายสายก็ไปจ้ำกับนี่แล้วก็ปักลงดิน
<laughs> ดูดูไอ้เนี่ย
ค่ะ
อ่า
ให้ให้สุดเลย
ปักดินให้สุดเลยอะ
ไป ใช่ครับพยายามให้ใกล้ตรงนี้ที่สุดเพราะว่าไม่อยากให้มันไปไกลมันก็วิ่งลำบากอะเนาะ อ่าโอเคไหมลุง
อืมอืมอืม
จ่อฝั่งนี้ฝั่งนี้ไม่ต้องไปยุ่งอะไรให้ลุงต่อฝั่งนี้ใช่อันนี้มันเป็นทั้งทั้งกาวกาวของ
อ่าเพราะสายมันเต็มอยู่แล้ว
ดี ซี แล้วก็กาวของ เอ ซี รวมกันเลยเพราะว่าไอ้ที่ปลั๊กไฟเนี่ยปลั๊กไฟบ้านเนี่ยผมก็ทำกาวมารวมกันเนี้ยสมมติไฟลงไฟดูดไฟรั่วอะไรมันก็ลงกาวอันนี้เช่นกัน
อืม
เพื่อความปลอดภัยของคุณลุง
ครับครับ
โอเคนะ
ครับผม
อ่าสายอยู่ในนี้ลุงไม่ได้แกะนะให้แกะไหม
อืม
ค่ะไม่ต้องไม่ต้อง
โอเค พลิกกลับมาแค่แค่มาต่อตรงนี้ตรงเดียวข้างหลังไม่ต้องทำอะไร
อ่าอ่า
เสร็จแล้วพอต่อลุงต่อกาวเสร็จก็มันก็จะพ่วงจากตรงนี้เนี่ยแล้วกาวอันนี้กาวนี้มันก็จะรวมกันเนี่ยกาวเนี่ยนะ
อืมอืม
กาวอันที่สามกับอันนี้มันก็จะรวมกันแล้วก็ลงดินไปต่อไปลุงก็ ไปขนานแผงโซลาร์เซลล์มาติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์เสร็จขนานแผงมาวิธีขนาน มีสายให้เป็น step step ไปเลย อันนี้เหมือนการเลือกเอาว่าลุงใช้อันไหนสมมุติแผงโซลาร์เซลล์ลุงก็ไปจับขั้วบวกสองอันของแผงสองทั้งสองแผงมา เนี่ยขั้วบวกของแผงที่หนึ่งเข้าอันนี้
อืม
ขั้วบวกของแผงที่สองเข้าอันนี้
อืม
มันก็จะรวมกันมาเป็นอันนี้
อืม
มีภาพไหม
ไม่เข้าเอา
อ่าได้แล้วนะขั้วบวกมารวมกันแล้วนะ
อืม ครับ
อ่าต่อไป
ลบ
ขั้วลบของแผงที่หนึ่งมาเข้าอันนี้ขั้วลบของแผงที่สองเข้าอันนี้ มันก็จะได้ขั้วลบออกมารวมกัน
อืม
อ่าน่าได้บวกลบมาแล้วนะ
ครับ
แล้วผมก็มีสายอันนี้ให้สิบเมตรลุงก็ต่อจากอันเนี้ย อ่าสีแดงสีแดงคือ บวกเนาะก็ต่อจากนี้มา
อืมสีแดงคือบวก
อ่า อ่าสีดำคือลบ
ลบ
ลุงก็ต่อจากนี้มา
อืม
ไล่ เดินสายมาหาตรงนี้ ตรงจุดนี้ อ่ะ นี่จุดนี้ทำมาให้แล้ว
อ๋อข้างบน
อ่าสายมา
บวกลบเหมือนกันอ่ะเข้าตามลูกศรเลย
อ่ะนี่ก็ได้อ่ะ
ชัดแจ๋วอืม
ชัดเจ๋วไหมทำสัญลักษณ์ไว้ให้แล้ว เอาจากสายนี้นะลุง
ครับผม
ตีต่างว่าเป็นอันนี้ผมทำมาตัวอย่างให้ลุงดูของผม
อ๋อค่ะ
นี่นะตีต่างว่าอ่ะ
อืม
ขอโทษนะครับ บวกใช่ไหมมาจากเส้นนู้นนะลุงก็เอามาจ้ำเนี่ยผมที่ผมเขียนว่าบวกเห็นใช่ไหมครับ
ครับครับ
บวกนะ
อืมบวก
ค่ะ
อ่าลุงก็เสียบเข้าไปเลย อ่า มันจะเป็น เอ็ม ซี โฟร์ อยู่แล้วคือกึ๊บเดียวจบเวลาถอดลุงก็เอามือนั่นอย่างเงี้ยเนี่ย เขาเรียกอะไรนะบีบๆหน่อยมันก็หลุดออกแล้วเวลาจากถอดนะเนาะ
อืม
เสียบก็เสียบเข้าไป อันนี้ขั้วบวกเนาะส่วนขั้วลบก็จิ้มเข้าไป แค่นี้เอง
โอเคเนี่ยชาร์จแล้วชาร์จจากแผงลงมาแล้ว
อ่ะ อ่าเริ่มช้าแล้วอ่ะลุงดูนี่เดี๋ยวมันจะเปลี่ยนจากรูปพระจันทร์เป็นเป็นพระอาทิตย์ อ่ะเดี๋ยวสักครู่ อ๋อโทษที คือพออันนี้เข้ามาแล้วมันยังไม่ชาร์จผมมันผมจะทำเบรกเกอร์ให้อีกตัวหนึ่ง
อืมใช่
ลุงต้อง on เบรกเกอร์ไปก่อนปุ๊บอ่ะ เอาเบรกเกอร์ขึ้น เดี๋ยวจะดูรูปพระจันทร์จะกลายเป็นรูปพระอาทิตย์อ่ะขึ้นเป็นรูปพระอาทิตย์แล้วเดี๋ยวมันก็จะ boost ชาร์จขึ้นไป
มองเห็นไหมเธอเอากระดาษออกไหม
อ่ะลุงกระดาษเอาออกเลยนะ
ออกไปแล้ว
เออออกเลยมองไม่เห็น
ชาร์จแล้ว
อืม
วัดแล้ว
อ่าเริ่มชาร์จแล้วตอนนี้เดี๋ยวมันจะค่อยๆไล่กระแสขึ้นไปเรื่อยเพราะมันจะไอตัวนี้มันจะ boost ให้แต่สมมติว่าถ้าเกิดกระแสมันสูงเลยเดี๋ยวพัดลมมันจะทำงานเอง มันจะสักใกล้ๆยี่สิบแอมป์อ่ะมันจะทำงานไปทั่ว
อีตัวนี้เปิดใช่ไหม
โอเคไหมครับลุง
ครับครับ
อ่าเดี๋ยวมันเริ่มเดี๋ยวดูว่ามัน boost เริ่ม boost กระแสขึ้นไปถ้าแดดมันอ่อน ได้สองแอมป์แล้ว สองจุดสาม สองจุดสี่ตอนนี้แดดมันหุบแต่พอแดดมันแรงขึ้นมันก็จะได้กระแสเยอะขึ้น
ตัวเนี้ยเหรอ
นี่ดูตรงนี้ตรงนี้คือกระแสแรงดันและแผงมันจะสลับกันไประหว่างแรงดันกับแผงเนี่ยแรงดันมา
อ๋อ
แรงดันเมื่อกี้สามสิบห้าใช่ไหมอันนี้กระแสที่ได้จากแผง
อืม
สองจุดหนึ่ง แล้วมันก็มาเป็น สองจุดแปด เนี่ย ยี่สิบเจ็ดจุดหก เนี่ยที่ชาร์จเข้าแบตอยู่ อันนี้ฝั่งแผงอันนี้ฝั่งแบตลุงเวลาลุงอ่านเนี่ย อันนี้ได้กระแสจากแผงประมาณ สองจุดห้า
สองจุดห้า
อ่าแบต ชาร์จเข้าแบตสามแอมป์
เข้าเข้าแบตเข้าแบตไป
อ่า อันนี้แรงดันแบต
นี่ไม่ปิดไฟเธอ
แล้วแล้วไอไอในนี้คืออะไรในรูป
ในนี้คือเปอร์เซ็นต์ของแบตเตอรี่กับอ่าอุณหภูมิ
อ๋อเปอร์เซ็นต์ อืมอืม
อ่าเดี๋ยวมันจะสลับอุณหภูมิสามสิบสี่กับ อ่าตัวเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่เนี่ยแปดสิบสาม
อืม
แดดมันอ่อนลุงมันก็เลยได้น้อยเนี่ยห้าแอมป์แล้วเห็นไหมมันก็จะ boost ขึ้นเรื่อยๆค่อยๆขึ้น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 
ห้าแอมป์นี่คือดึงจากนู่นลงมาฮะ
ใช่คือ
ดึงจากแดดเข้ามา
ดูตรงนี้ ดึงจากแดดเข้ามาจริงๆแล้วแดดอะได้แค่ ห้าจุดแปด แหละแต่มันแปลงให้เป็น หกจุดสี่ เพราะว่าไอ้ตัว เอ็ม พี พี ที เนี่ยมันจะ boost กระแสขึ้นมาอีกได้อีกนิดนึง
อืมอืม เพิ่มขึ้น
เพิ่มขึ้นตอนนี้คือเราได้จากแดดทั้งหมด ทั้งหมดที่ได้ตอนนี้นะประมาณ หกจุดห้า แอมป์
โอเค
ตรงนี้ตรงนี้เข้าใจ
no problem ดู YouTube จน
เออ ยังไม่จบ
เดี๋ยวถ้าเขาไม่เข้าใจเดี๋ยวให้โทรมาถาม
ยังไม่จบไปเรื่อยๆผมต้องจบขั้นตอนยังไม่จบดิ
อ่ายังไม่จบอีกใช่ไหม อันนี้ก็เปิดแบตอ่า
อ่าเปิดแบต
อ่าเปิด
เปิดแบตก็คือ
เปิดเปิดแบตคือชาร์จชาร์จเข้าแบตด้วย
อันนี้อันนี้ชาร์จแล้วอันนี้กำลังชาร์จอยู่แค่นี้ชาร์จแล้วแค่ยกอันนี้ชาร์จแล้ว
อ๋อแค่นี้ชาร์จแล้วเหรอ อ่า
แบตเตอรี่คืออะไรคือเราจะจ่ายไฟจากแบตเตอรี่มาหาตัวนี้
อ๋อ
ยกแบตเตอรี่ขึ้นปุ๊บอ่าไฟจ่ายมานี่แล้วมันจะมีสวิตช์ตรงนี้อีกตัวลุงลุงกดสวิตช์ตรงนี้ตัวเล็ก
อืม
อ่ากดปุ๊บเห็นไหมที่หน้าจอนี่มันจะขึ้นมันก็จะมีแรงดันบอกนู่นนี่นั่นบอกอีกทีนึง
off on
อีกนิดเดียวก็เต็มแล้วเนี่ย
อ่า เห็นไหมครับ
อะไรเต็ม
แบตเตอรี่ตัวเนี้ย
อ่าลุงลุงดู
เห็นไหมขึ้นตัวเขียวแล้ว
มันจะมีหน้าจอบอกตรงนี้อีก
เหมือนกัน
อืม
มันคล้ายๆกัน
เออ
แต่ตรงนี้มันจะบอกวัตต์ด้วยสมมติว่าลุงใช้เครื่องไฟฟ้าอะไรมันจะขึ้นตรงนี้เลยว่ากินกี่วัตต์ดูตรงนี้กินกี่วัตต์ตอนนี้มันศูนย์อยู่ยังไม่ได้ใช้งาน
เออกี่วัตต์ตรงไหนตรงไหนตรงไหนศูนย์เนี้ย อ่าศูนย์วัตต์
ใช่ไหมครับอ่าพอพอ
เต็มเต็มที่กี่วัตต์
เต็มที่เลยฮะผม
โหลดไปเนี่ย
หนึ่งพันห้าร้อยวัตต์
พันห้าร้อยวัตต์
พันห้าร้อยวัตต์นี่ก็คือลุงจะถนอมตัวนี้ให้ใช้งานไปยาวๆสามารถใช้ สองพัน ได้ไหม สองพัน ก็ได้แต่ ยิ่งใช้เยอะมันยิ่งร้อนยิ่งเสื่อมเร็วอันนี้มันเขียนมา ห้าพัน ไม่ถึงหรอกมันหลอก
หม้อหม้อหุงข้าวหกร้อยใช้ได้
หกร้อยใช้ได้เลยหม้อหุงข้าวใบน้อยๆผมผมก็ยังหุงข้าวเลย
วันนั้นหนูหุงก็หุงข้าวใบของหนูใบใหญ่
ใบเท่านี้
เออ
หุงข้าวแต่ห่วงปัญหาคือเตารีดเครื่องทำน้ำอุ่นเตาอบ
เตารีดเตาเตารีดไอ้น้ำ
ไม่ไหวนี่
ไม่ไหวใช่ไหม
ใช่ ต้องเตารีดน้อยๆที่สุดอ่ะ
อ๋อค่ะ
อืม
ไปเอามาให้ดูดิ
ไม่มีไม่เอามา
ผมมีเตารีดลองไหมล่ะ
มันเป็นเตารีด
มันมันไหวมันไม่ไหวดิ
ไอไอน้ำพ่น
ไปเอาเตารีดเรามา
เป็นมือถือเอซิมทัชอ่ะ
อ่ะ
น้อยอะเหรอคะ
ใช่อันน้อยๆที่ขึ้นขึ้นเครื่องได้อะค่ะ
เออ
อาจจะได้ก็ได้นะ
ได้เลยใช่ไหม
กี่วัตต์เดี๋ยวไปดูก็ได้
ไอ้ที่เป็นเตารีด
อ่ะ
คืออย่าให้เกินพันอย่าให้เกินโอ้ยไม่ไม่ใช่
สำหรับที่ทาขึ้นเครื่องอ่ะ
ใช่
แบบนี้หรอก
อันนี้
เตา
อันนี้โคสองพันวัตต์อะ
อันนี้ของใช้ได้
ไม่อันนี้ไม่ใช้
สองพันบาท
ก็เกินดิ
ค่ะเพราะว่า
มันจะเป็น
ถามว่าใช้ได้ไหมใช้ได้เดี๋ยวลองก็ได้ครับมันก็ใช้ได้
ไม่ไม่ไม่ต้องรอละเต็มที่เท่าไหร่นี้พันห้าร้อยวัตต์
หกพันห้าร้อยวัตต์อย่าเกินนี้แม็กซ์สุดไม่เกินสองพัน
เดี๋ยวจำได้ไหมว่า
หนู รู้อยู่มันเตารีดอันนี้น้อยที่เขาขึ้นเครื่องอ่ะอ่า
อ่าของเป็นมือถือว่าเวลาพก
พันห้าร้อย
ได้ได้อันนั้นน่ะได้อยู่
พาไปไงอืม
พันห้าร้อย
อ่ะ
ที่เป็นไอ้น้ำ
ถึงสองพันวัตต์
พันห้าร้อยนี่สวยๆลุง
อืมอืม
แล้วก็ อ่าต่อไปเนาะ on breaker ไฟจ่ายมานี่แล้วลุงต้อง on breaker ตัวนี้อีกเพื่อให้ไฟมาเป็นสองร้อยยี่สิบโวลต์ลุงก็ on ตัวนี้ตัวสุดท้าย
ไอ้นี่แหละชิโน timer
อ่า Sino timer ให้ลุงกรณีที่รอ Sino timer แป๊บหนึ่งมันจะประมวลผลแป๊บหนึ่งให้รอมันศูนย์มันก็จะทำงานอ่าอันเนี้ยมันขึ้นไฟแล้วมันก็จะจ่ายไฟมาที่นี่แล้วอันนี้ก็คือเอาไฟตัวนี้ไปใช้งานได้แล้วตัวนี้ถ้าเกิดว่าแรงดันมันจากฝั่งแบตเตอรี่มันต่ำหรือไงมันก็จะตัดเองลุงก็จะใช้ไฟไม่ได้
อืม
เป็นการถนอมแบตเตอรี่แล้วไม่ให้
และไอ้สองหนึ่งเก้านี่คือ
ลุงไม่ต้องทำอะไรผมตั้งค่าให้หมดแล้วถ้าต่ำกว่าสองหนึ่งเก้ามันจะตัด
อืม
ไฟบ้านเราสองร้อยยี่สิบโวลต์เนาะตั้งคือตัวนี้ห้ามไปทำอะไรเลยผมตั้งให้ลุงไปแล้วเดี๋ยวคาดเคลื่อนปุ๊บเครื่องใช้ไฟฟ้าพังนู่นเนี่ยเพราะอันนี้คือ
ก็
protect ไว้ไม่ให้ฝั่งสองร้อยยี่สิบโวลต์พัง
น่าเอาน่าเอาสกอตเทปแปะไปเลย
อ่าเดี๋ยวหาแปะอะไรแปะให้ได้ก่อนไป
<laughs>
ตั้งไว้ให้แล้ว
ก็กดแล้วค่ะ
เขา
เออ
อ่า
ชอบไปกดไง เหมือนเหมือน
ถือกด
อันนี้ก็เซตให้ค่าให้หมดแล้วก็คือไม่ไม่อยากให้ลุงยุ่งยากอ่ะลุงไปเสียบเสียบสายใช้งานได้เลย
ลูกโซ่อะ
เนี่ยแปะไว้เลย
อ่า
ไม่อันไหนไม่ให้ไม่ให้ยุ่งแปะไว้เลยพาดไป
อ่า แล้วก็อันนี้มันจะมีการดูดด้วยกรณีที่
อืมอืม
มีไฟรั่วไฟอะไรมันจะทิปลงไปเช่นสมมุติว่าถ้ามันมีไฟดูดไปมันก็จะทิปอย่างเงี้ย
มันจะเด้ง
อ่าเด้งลง
อ่าเหมือนเบรกเกอร์เราทั่วไปอันนี้มันก็จะไฟไม่จ่ายแต่ไอ้พวกนี้มันก็จะทำงานเหมือนเดิม
อืม
ฝั่ง ดี ซี ทำงานเหมือนเดิมแต่ฝั่ง เอ ซี มันตัดไฟไปแล้ว
อืม
ก็ลุงก็ไปหาว่าตรงไฟรั่วไฟอะไรตรงไหนแต่ถ้าเกิดว่าหาเจอแล้วก็ on กลับไปที่เดิม อ่า
มองไม่เห็นเลยมันไม่ค่อยสว่าง
ประมาณนี้ กดนี้ทิ้งอ่ะ
อ๋อ ต้องกดมาเถอะ
อืม
ห้าสามสิบแอมป์
อ่า
ตอนนี้ชาร์จชาร์จแดดลงมาสามสิบใช่ไหม
แรงดันแรงดันสามสิบมันจะสลับกับอ่าโว
เออโวลต์เออโวลต์อ๋อมันจะสลับกันแต่ห้าอ่า
โวลต์อันนี้กระแสอ่ากระแสกับแรงดันสลับกัน ลองกับเครื่องใช้ไฟฟ้าหน่อยไทยลุงพัดลมก็ได้มา
อืม
เตารีดเลยไหม
ไม่เอาไม่เอา
เดี๋ยวพัง
ตอนนี้ไม่ค่อยได้ใช้ค่ะตอนนี้ คือตรงไหนก่อน
<laughs> นี่ขอโทษนะครับ
สี่สิบแปด
อ่าประมาณสี่สิบแปดวัตต์ห้าสิบวัตต์เนี่ยอ่าขึ้น อ่าขึ้นสี่สิบแปดวัตต์ก็คือพัดลมตัวนี้
ใช่
พัดลมกินไฟสี่สิบแปดวัตต์
ตัวเดียว อ่ากินไฟสี่สิบแปดวัตต์
ของเธอมีพันห้าร้อยวัตต์เธอคิดไปแค่เนี้ย
อ่า
คือถ้าไอ้นี่ถึงพันห้าร้อยวัตต์ก็ใช้อะไรไม่ได้แล้ว
จบ อ๋อ
ถามว่าใช้ได้ไหมมันก็จะดึงพันห้าร้อยวัตต์ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเดี๋ยวแบตมันก็จะค่อยๆลดลด
แต่เราก็ไม่มีพัดลมตัวใช้
อ้าว
ลองเตารีดขนาดสองพัน
อันนี้เราปิดอันนี้ไหม อ๋อไม่เป็นไร
ปิดก็ได้อะ
อ่าปิดก่อน
เปิดปลั๊กเปิด
อ่าอันนี้กินพันกว่าวัตต์แล้วหนึ่งพัน
เนี่ยลองเลย
โอ้แพงมากเล
แปดร้อยวัตต์
โอ้โห
ยนะ
พัดลมกิน
ถามว่าจ่ายไหวไหมอ่ะ
อันนี้กินเยอะ
Sino timer ตัด
ตัดแล้วอืมถ้ามัน
ตัด
เห็นไหมครับ
เกินมันก็ตัดแล้ว
ตัดใช่
เพราะหนูไม่เคยใช้ตัวรีดแบบนี้อยู่แล้วไง
เห็นไหมครับลุง
อันนี้มันกินเยอะ ขนาดหนูใช้ปรับปรับใช้บ้านเนี้ยโคตรกิน
ได้ถ้า Sino timer มัน
ได้ได้ แล้ว
เอา
มันตัดไปลุงก็ปิดแล้วก็เปิดขึ้นมาใหม่
แล้วพัดลมไม่ขึ้นอ่ะ
อืม
รออ่ามันก็จ่ายไฟเหมือนเดิมแล้ว
กดได้ยัง
กดเลย อ่า
ตัวนี้ตัวนี้คือเปิดชินเนอร์ซัมเมอร์ด้วยใช่ไหม
ใช่ครับก็คือเปิดตัวนี้ก่อนแล้วมันถึงไอเจอ timer ชิโน
อืม
timer สุดท้ายแล้วถึงมาที่ปลั๊ก
แล้วปุ่มเหลืองๆนี่คืออะไร
เอาไว้ reset กรณีมันทิปเวลามันอ่าเบรกเกอร์มันทิปกรณีที่ สายฝั่ง เอ ซี ช็อตหรือไฟรั่วไปอะไรเงี้ย
กดตั้งใหม่
ใช่
ตั้งใหม่ค่าทุกอย่างอยู่เท่าเดิมหมด
ทุเรศหมด
ถ้าผมไม่ไปทะลึ่ง
ลุงอยากทำอะไรนะ <laughs> เราคุยคุยไลน์กันมันเขาเรียกอะไรนะมันมันก็ไม่ค่อยเห็นชัดเท่าไหร่ก็ฉะนั้นก็
อืม
ยิ่งไม่เข้าใจใหญ่เลยอ่ะ
เออไปกันใหญ่เลย
อ่า
คืออะไรตั้งให้ให้แล้วคือห้ามกดเลย
ปิดไว้อ่ะเพราะว่าแกเดี๋ยวแกลืมแกลืมจริง
อืม
เมื่อกี้มัน สองพันแปดร้อย วัตต์ขึ้นไปพีคเกือบ สองพัน เอ้ย หนึ่งพันแปดร้อย
พันแปด
วัตต์ ฉะนั้นก็ให้ลุงใช้ได้แค่ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย เพื่อถนอม นะครับ
อืมอืม
ๆขอพระเทปปิดตรงช่องนี้
ได้ได้เดี๋ยวเดี๋ยวสักครู่เดี๋ยวพี่ให้โอเคลุงสงสัยตรงไหนไหม
อืมไม่ส่งอ่ะ
ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปวิดีโอสาระความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับในการอสอนคุณลุง ซึ่งจะเอาชุดโซลาร์เซลล์ชุด ยี่สิบสี่ โวลต์ สองร้อย แอมป์พร้อมชุดชาร์จและ inverter นะครับไปต่อใช้งานที่บ้านสวนโคกหนองนาของแกนะครับอันนี้ก็คือเป็นเขาเรียกอะไรชุดเล็กๆก็ชุดเริ่มต้นนะครับเพราะว่าคุณลุงเขาก็บอกว่าไม่ได้ใช้ไฟอะไรมากมายนะครับ แค่ใช้ระบบไฟฟ้าที่จำเป็นแล้วก็มีงบค่อนข้างที่จำกัดผมก็เลยจัดชุดนี้ให้นะครับก็หวังว่าเพื่อนๆจะได้ความรู้จากคลิปนี้ไม่มากก็น้อยอาจจะถ่ายไม่ได้ต่อเนื่องวกไปวนมาก็ต้องขออภัยนะครับใจจริงๆก็อยากให้ทั้งคุณลุงที่มาหาผมได้ความรู้แล้วก็อยากจะถ่ายคลิปเก็บไว้เป็นไอเดียแล้วก็เป็นช่องทางในการให้ความรู้กับเพื่อนๆที่ชมคลิปวิดีโอนี้นะครับและสุดท้ายนี้ถ้าท่านใดสนใจนะครับในระบบโซลาร์เซลล์เนาะไม่ว่าจะเป็นแบตเตอรี่เป็นชุดนอนนาเนาะก็จะชุด charger อินเวอร์เตอร์นะครับที่เป็นชุดกึ่งสำเร็จรูปเอาไปเสียบสายใช้งานได้เลยก็ติดต่อกันเข้ามาได้นะครับผมมีขายทั้งระบบทั้งชุดนะครับอ่าแล้วก็แบตเตอรี่นี่ผมก็มีขายทั้งระบบ สิบสอง โวลต์ไปจนถึง สี่สิบแปด โวลต์นะครับแอมป์เริ่มต้นที่ ยี่สิบ แอมป์ขึ้นไปนะครับไปจนถึง สามร้อย แอมป์เลยล่ะ ก็มีหลายรุ่นหลายขนาดก็หลายราคาก็สอบถามแล้วก็ทักกันมามาคุยกันก่อนได้ไม่ซื้อไม่เป็นไรนะครับที่ช่องทางการติดต่อสั่งซื้อเนาะที่เบอร์โทรและ ID line ศูนย์ แปด เจ็ด ห้า สี่ หนึ่ง สี่ หนึ่ง เก้า เก้า นะครับเบอร์โทรและ ID line เป็นเบอร์เดียวกันนะครับย้ำอีกครั้งติดต่อที่เบอร์โทรและ ID line ศูนย์ แปด เจ็ด ห้า สี่ หนึ่ง สี่ หนึ่ง เก้า เก้า สำหรับคลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ